โซเชียลแตก เอฟ ทักษอรย้อนวัยใส่ชุดนักศึกษาดาวจุฬาคัมเบคแล้ว หวนกลับมาใส่ชุดนักศึกษาอีกครั้ง เพราะเมื่อล่าสุดเอฟ ทักษอรได้เป็นแขกรับเชิญในรายการ ยังไงไหนเล่า EP 74 หลังจากที่คลิปถูกเผยแพร่ออกไปงานนี้ทำโซเชียลแตก เพราะเป็นการคัมเบกใส่ชุดนักศึกษาในรอบ 20 ปีแถมเอฟยังมีดีกรีเป็นถึงดาวจุฬา คอมเมนต์ แม่แอฟคือที่สุดทั้งคำพูดการกระทำเลิศทุกอย่าง ที่แอปออร่าสุดๆชอบความกิริยาเรียบร้อยเรียบร้อยนี้แบบเสื้อนิสิตเรียบกริบจีบหรือปลายเสื้อไม่ขยับเลย เสื้อไม่ยับแม้แต่นิดเดียวงื้อหลงรักมากค่ะ คุณคือผู้หญิงที่ดีทรงคุณค่ามากทั้งกิริยา คำพูดรูปร่างหน้าตานิสัยใจคอการวางตัวและทุกๆอย่าง พี่แอฟเฟ่สวยมากสวยทั้งหน้าตากิริยาการพูดการกระพริบตาฮือ